คุณหมอคะ ฟิลเลอร์ยิ่งฉีดหลายซีซียิ่งสวยจริงไหมคะ
แม่หมอขอตอบว่า จริงครึ่งหนึ่ง <laughs> จริงครึ่งหนึ่งค่ะ หมายถึงว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าฟิลเลอร์มันมีไว้เพื่อทำอะไร ฟิลเลอร์คือสารเติมเต็ม ทำไมเราจะต้องเติมเต็มด้วย ก็เพราะว่าเวลาเรามีอายุมากขึ้น ตัวเราจะขาดพร่องไปตามธรรมชาติ เนอะก็ตัวเราก็เหมือนกับ ก้อนสารอย่างหนึ่งที่แบบเนาะตากแดดตากลมก็จะเกิดการกร่อนการแบบยุบตัวนะคะ โดยเฉพาะโครงสร้างลึกๆ เช่นกระดูกกระโหลกเนาะ แล้วก็พวกไขมันชั้นลึก มันจะหายไปแบบเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่มันจะเป็นอย่างนั้น แม้กระทั่งกระดูกที่อื่นก็เป็นเหมือนกันเนาะกระดูกเราก็บางลงเนาะ เพราะนั้นที่ศีรษะเนี่ยกระดูกกับไขมันชั้นลึกเป็นส่วนที่ กร่อนลงไปแล้วทำให้เราเกิดความพร่อง แล้วก็เลยทำให้เกิดความห้อย ความโบ ความแก่ นะเพราะนั้นฟิลเลอร์ก็เลยผลิตสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขตรงนี้แหละ เพื่อเติมเต็มความพร่องที่เคยมีด้วยนะ หมายถึงว่าแต่ก่อนเคยมีตรงนี้เต็มๆแต่ว่าตากแดดตากลมเยอะเลยกร่อนหายไป ก็เลยอยากจะเอาตัวเนี้ยเอาฟิลเลอร์ที่ปลอดภัยเนี่ย มาใส่ทดแทนกลับ เพื่ออะไรอยากได้หน้าเหมือนเดิม อยากจะย้อนอดีตย้อนวัยนะคะ เพราะนั้นถามว่าคนเราปริมาตรเราพร่องไปเยอะแค่ไหนเยอะมาก เนาะประมาณถ้าเกิดเฉพาะบริเวณกระหม่อมตรงเนี้ยประมาณนม1ออน 30 ซีซี นะแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในแบบในศีรษะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นจริงๆเราต้องการปริมาณเยอะมากเลย เพื่อที่จะเติมตัวเองแล้วให้กลับไปเหมือนอดีตอันสดใสของเรานะคะเพราะนั้นฟิลเลอร์ปริมาณเยอะมากพอจึงจะช่วยให้เรากลับไปใกล้เคียงเดิมได้มากที่สุด แต่ทีนี้ไม่ใช่สักแต่ว่าฉีดเข้าไปอัดอัดอัดเข้าไป มันจะต้องแก้ไขเป็นลำดับด้วย เช่น เหมือนที่บ้านเหมือนอย่างที่หมอบอกว่าบ้านถล่มลงมา บ้านเอียงอย่างเงี้ย หลังคาก็แบบเอียงไปหมดเลย เราจะแก้อะไร เราจะไปนั่งแบบ แก้วอลเปเปอร์ไหม ก็ไม่ใช่ถูกปะเราต้องยกเสาเข็มบ้านก่อน ต้องแก้โครงสร้างหลักก่อน เพราะนั้นต้องแก้ที่เสาก่อน ตั้งเสาให้ตรงกรึดนะแล้วหลังคาเอาดันหลังคาขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เราคงจะไม่ได้ไปทำในส่วนข้างในบ้านก่อน แต่เราทำโครงสร้างก่อน ฟิลเลอร์ก็เหมือนกัน ถ้ามีปริมาณที่มาก พอแต่แก้ผิด ลำดับขั้น คือแทนที่จะเอาไปแก้เสาตั้งเสาขึ้น ยกหลังคาขึ้นก่อน ด้านเอาไปใส่อะไรข้างในทำให้บ้านยิ่งหนักเนาะทีนี้ทำยังไงเสาเข็มอะแทนที่จะยกขึ้นง่ายๆ กลายเป็นหนักแล้วโดนถ่วงด้วยของหนักๆข้างในที่เราใส่ไป เราไม่ควรจะใส่ไปตั้งแต่แรกอะแต่เราใส่ไปก่อนนะคะทำให้การซ่อมบ้านนี้กลายเป็น ไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการเลยนะ เพราะฉะนั้นฟิลเลอร์ปริมาณมากพอสำคัญ แต่ลำดับขั้นในการซ่อมก็สำคัญด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าสักแต่ว่ามากอย่างเดียวแล้วก็อัดอัดอัดเข้าไปเสาเข็มไม่ยอมยกขึ้นหลังคาไม่ยอมดีดขึ้นก่อนเนาะมันจะทำให้กลายเป็นหน้าอ้วนหน้าเต็ม แต่ดูอ้วนแล้วก็ดูแก่เหมือนคนแก่ที่ดูอ้วนมากกว่าที่จะเป็นความอ่อนเยาว์นะคะโอเค <laughs>